อ่ะอ่ะอ่ะสำหรับหลายคนที่มีการเข้าใจผิดกันเยอะนะคะ ระหว่างพรบและป้ายภาษีบางคนก็เข้าใจว่าเป็นอันเดียวกัน แต่ไม่ใช่เลยค่ะ ป้ายภาษีก็คือป้ายภาษีแล้วก็ไม่ใช่พรบนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะได้ป้ายภาษีค่ะ เราก็ต้องมามีพรบก่อน พรบก็คือเป็นประกันรถยนต์ภาคบังคับนะคะ ที่กฎหมายบังคับให้รถยนต์ทุกคันนะคะ ต้องมีนะคะ ก่อนที่จะไปต่อป้ายภาษีค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีเราจะไม่สามารถต่อป้ายภาษีได้เลย และที่สำคัญที่รถยนต์ควรมีนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือพรบก็เป็นตัวคุ้มครองกับป้ายภาษีรถนะคะสองอย่างที่ต้องมีนะคะ ถ้าไม่มีก็จะมีค่าปรับด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท สูงสุด สองหมื่น บาทกันเลยทีเดียว และถ้าอีกตัวหนึ่งคือประกันรถยนต์ภาคสมัครใจค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่มีหลายแบบเลยค่ะ เป็นห้า เป็นห้าตัวนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม สามพิเศษต่างๆนะคะ ก็สามารถที่เลือกทำได้เลยนะคะ ซึ่งตัวประกันภาคสมัครใจค่ะ เราจะทำหรือจะไม่ทำก็ได้ไม่ได้บังคับนะคะ แต่ถ้าทำก็ถือว่ารถเราจะขับขี่ได้อย่างสบายใจมากขึ้นค่ะ และถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพรบหรือว่าประกันรถก็สามารถที่จะสอบถามมายังหญิงแป๋วประกันภัยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ